พบกับนาย ขบวนรถ ที่จะผ่านสถานีหนองจอกนะครับ เป็นรถด่วนพิเศษที่ 40 นะครับ สุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์นะครับ กำลังจะผ่านสถานีรถไฟหนองจอกนะครับ ระวังรถนะครับ รถมา สถานีต่อไปเพชรบุรีนะครับ เป็นสถานีต่อไป ตามลำดับครับ